สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยค่ะ พี่องค์แรกนี้หนูไม่ทราบค่ะพี่เป็นข้อแขนนะคะ พี่ เป็นข้อแขนไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะเนี่ยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ข้อแขนนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่น่าจะเป็นเชือกถักแหละค่ะพี่น่าจะเป็นเชือกเก่าเชือกโบราณนะคะ พี่เพราะว่าได้มาสภาพนี้นะคะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ วงนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาสำหรับข้อแขนอันนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นกะลาแกะ กะลาแกะเนี่ยค่ะราหูอมจันทร์ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาท หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาแกะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ แกะเป็นราหูอมจันทร์อย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาลูกนี้เป็นลูกกะลานะคะ พี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะ พี่ขาตะกรุดนี้จะมีอยู่สามดอก จะมีอยู่สามดอก เอ๊ะทำไมภาพมันเป็นส้มๆอย่างนี้อะ เหมือนมันวุบๆมาทีๆอะเกี่ยวกับแสงไฟหรือเปล่า หรือเกี่ยวกับปลอกโทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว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 ก็หายเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นมาแวบๆอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขานะคะเห็นไหมมันจะหายไปอีกแล้วไม่รู้ตั้งค่าอะไรหรือเปล่าไปกดโดนอะไรหรือเปล่าค่ะพี่นะคะ ถ้าไม่ชัดแอดไลน์นะคะ พี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาสำหรับตะกรุดดอกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะพร้อมเหรียญอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะ นะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญพร้อมเบี้ยแก้เก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะตามภาพนะ มีรอยจานด้วยนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเจ้าสัวพร้อมเบี้ยแก้ค่ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนเล่มนี้ค่ะพี่ค่ะจะเป็นมีด จะเป็นมีดหมอชาตรีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาวัดท่าซุงนะคะ พี่วัดท่าซุงค่ะพี่ขามีดหมอหลวงพ่อชาตรีหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่ขานะคะมีดหมอชาตรีเล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาสำหรับมีดเล่มนี้จ้าส่วนเล่มนี้จะเป็นมีดขุดว่านค่ะ พี่ขานะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ขามีดเก่าๆถักเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะเป็นมีดขุดว่านค่ะพี่ขาเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดนะคะพี่แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยค่ะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะ นะคะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นข้อมือเป็นเม็ดประคำค่ะพี่ขาเม็ดประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงแอดไลน์โทรหาแม่ค้าได้นะคะพี่แอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองนะคะเนี่ยค่ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่สวยงามมากเลยนะคะพี่ขานะคะ เบี้ยแก้นี้เป็นของหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะมีห่วงด้วยจ้ะนะคะ มีห่วงอย่างนี้ด้วยนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขานะคะ บางคนเขาก็เรียกพระชัยนะคะพี่บางคนก็เรียกพระงั่งแต่หนูเข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นตาแดงๆอย่างนี้ใช่พระงั่งไหมคะ หรือว่าพระชัย เนี่ยค่ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ พระชัยนะคะพระชัยข้างล่างก็ดูเอาเองนะคะสันนิษฐานดูกันเอาเองนะคะว่าเป็นภาพอะไรนะคะพี่ขานะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะพระชัยตาแดงๆนะคะพระงั่งพระชัยตาแดงๆค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับพระองค์นี้นะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นม้าเสพนางค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะม้าเสพนางของครูบาวังนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าตามสภาพนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะอาจจะมีรอยตำหนินิดนึงนะคะพี่ขานะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะแม่ค้าแจ้งให้ลูกค้าทราบนะกันในคลิปเลยนะคะแม่ค้าแจ้งให้ทราบกันในคลิปเลยนะคะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะคะเป็นเนื้อกระไหลทององค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะพี่ขาเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเหรียญพ่ออีเหรียญนี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะคมชัดค่ะพี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออีองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นปกค่ะพี่ขาปกจิ๋วปกใบมะขามนะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาแม่ค้าก็จับลำบากมากเลยค่ะพี่เพราะว่าเนี่ยมันแสงมันมองยากมากเลยค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ปกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันเล็กค่ะพี่อันเล็กจับยากมากเลย องค์นี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาจะเขียนว่าพระพุทธวิถีนายกนะคะพี่อ่านตามที่เขาเขียนเลยค่ะพี่ขานะคะเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะ ตามภาพกันเลยนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สวงนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่สวงนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะ นะคะพี่ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ เนี่ยค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ค่ะเป็นพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกหลวงพ่อเนียมหรือเปล่านะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระพุทธองค์นี้นะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่วัดท้ายน้ำนะคะ ปีหนึ่งห้าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะพี่ขานะคะ นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ยืนอุ้มบาตรอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาเหมือนหนูหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเนื้อจะออกแดงๆหน่อยนะคะพี่เนื้อจะออกสนิมแดงๆหน่อยนะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นปิดตาค่ะพี่นะอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าปิดตาแร่บางไผ่หรือเปล่านะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่น่าจะปิดตาแร่บางไผ่แหละค่ะพี่แต่ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะคะเนี่ยค่ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงพ่อไปองค์นี้นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพระใสองค์นี้นะคะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญระฆังหลังค้อนค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหนูหุงข้าวยังลูก ฮะ สี่แก้วใช่ไหม ค่ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นเหรียญระฆังหลังค้อนนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูเนื้อกระไหลทองนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่เป็นพระพรหมนะคะเป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขากิ่งองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะเนี่ยค่ะมีรอยลงทองหน่อยๆนะคะพี่ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังเลยนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นกิ่งปู่ทิมค่ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ กิ่งปู่ทิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขากิ่งปู่ทิมค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ นะคะด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวปู่บุญค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเจ้าสัวปู่บุญจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ เหรียญปู่เอี่ยมแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับเหรียญปู่เอี่ยมเหรียญนี้ค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะคะสภาพอย่างนี้เลยค่ะเขียนว่าอะไรเนี่ย ไว้เป็นอะไรเนี่ย ระลึก เนี่ยค่ะพี่เป็นยันอย่างนี้นะคะ หนูไม่ทราบนะคะพี่ว่าเหรียญอะไรเห็นแปลกปีค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นรูปหล่อโสธรค่ะพี่ขาเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะคะตามภาพนะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับสำหรับเหรียญพ่อกันนะคะมีห่วงอย่างนี้เลยค่ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกันจ้าส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อท่านฉุยนะคะพี่ขาเนื้อเนื้อมันจะออกมันก็ไม่ใช่ว่ากระไหลทองแบบนุ่มหนูก็พูดไม่ถูกกับพี่ว่าเนื้ออะไรค่ะพี่แต่มันก็ออกทองทองละค่ะพี่ขานะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยองค์นี้ค่ะองค์นี้สวยงามมากเลยนะคะพี่ขานะคะเนี่ยค่ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขา อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ